อย่างที่บอกนะครับ เราไม่ใช่ศัตรูกันนะครับ เราพรรคพวกพี่น้องกันนะครับ ใครเข้าตาล่ะไม่บอก นอกจากโควิดก็โกเซมนี่แหละที่ใครๆก็ติด <laughs> ตีโดนได้ขอบคุณมากครับ ท่านสสทำให้เห็นเสมอครับผม รุน เนี่ย ผลไม้อะเอ้ยเอาให้หนึ่งกินองุ่นอร่อยเว้ย ฟังแต่ทำงานยันพักเที่ยงอะ ตีแพงต้องไปเทิดไทยอีกหรือเปล่าครับแคบครับผมไม่ไปครับถ้าตีสนามเทิดไทยผมไม่ไปนะขออนุญาตนะครับต้องบอกคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมพูดไปแล้วนะครับคำพูดผมมัน พูดไปแล้วนะครับ ไม่มีประสบการณ์ด้านไก่ชนแต่อยากมีแนะนำหน่อยครับ ดำคีรีลอนนี่9 ล้านคู่เกิดเฟอร์รี่รอโตไปฝากเดยหักครับผม รอบหวานเลย เนี่ยกำลังไปเอาแม่ไก่มาอยู่เนี่ยครับ มันไกลด้วยครับใช่ใช่ใช่คนนี้พูดถูกมันไกลแล้วมันก็แคบนะครับเลยไม่อยากไปนะครับ น้ำชายี่ห้ออะไรวะเนี่ย ใครเอามาไม่รู้ครับ
เซบีคิวมาครับ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยผมอยากได้น้ำชาเนี่ยน้ำชาเก่าอ่ะชาตาม้าหรืออะไรอะที่ว่าร้านเขาชงชาผมว่ามันหอมดีนะมันกินแล้วมันหอมดี ดูทุกเช้าใช่ไหมแปลกมากอ๋อ โคราชใกล้กว่าครับจากปรานบุรีไปโคราชใกล้กว่านะครับใกล้กว่ากว้างกว่าน่าไปกว่านะครับ สามม้าสามม้า เดี๋ยวต้องไปหาตามร้านขายของชำมันนะ ไม่ถูกด้วยไม่แพงด้วย คนซื้อผมซื้อชาจีนชาสีทองชาอะไรไหมผมกินนะ แต่ว่าผมเวลาไปกินร้านน้ำชาเก่าๆร้านน้ำชานะ แล้วพอกินน้ำชานั้นแล้วมันแบบชื่นใจดีนะ35 บาทใช่ไหม สามม้าหอมใช่ไหมชอบมากโอเค ถูกด้วยไอ้นั้นกล่องเป็นพันนะกล่องพันเนี้ยกล่องเราเป็นพัน แต่ว่าดีอย่างตรงนี้ว่าผมไม่ได้ซื้อเองนั่นเองพวกซื้อมาให้ สนามพี่เก่งเป็นรองบอลเปล่า ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ฮอกอายที่จองไว้ได้เดือนไหนคิวที่เท่าไหร่ล่ะครับคิวที่เท่าไหร่ กินอยู่ครับเซเว่นมีใช่ไหมโอเค ได้คิวที่เท่าไหร่ครับจะกำหนดคร่าวๆให้ได้นะครับ เสี่ยเบิร์ตสาชมคืออะไรเสี่ยเบิร์ตมาชมเลยเอ้ยเรียกเสี่ยเบิร์ต ถ้าคิวที่8คิวที่8นี่ก็จะได้รับประมาณเดือนเมษายนนะครับ178ก็ประมาณเมษาพฤษภามิถุนาอะไรเนี่ยนะครับไหนเสี่ยเบิร์ตมาอยู่ไหนเสี่ยเบิร์ต ขึ้นกล้องหน่อยเด้อ ไม่เห็นนะ ตื่นตี 5นั่งกินข้างทางได้บรรยากาศนะโอเคไอเม่นมาด้วยป่ะ ทำสนามเองเลยครับท่านครับผม518โอ้โห น่าจะคิวนานหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ 57ก็จะได้ต้นๆนะครับ โกเซมซุปเปอร์เจียง
สวัสดีครับ
สวัสดีเดเบิร์ต
สวัสดีพี่แซม
สวัสดีครับสวัสดี
ยินดีด้วยครับสสป้ายแดง
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณช่อดอกไม้
ครับปีนี้เขาก็มาหาผมจะให้ลงเพื่อไทย
ไม่ลงแล้ว
ไม่เอานี่ลุงตู่ก็อาทิตย์ที่แล้วลุงตู่ก็มาหาให้ลงประชารัฐ
ไม่ลงอ่ะ
อ๋ออยู่นะไม่เอาอ่ะใจไม่รักพี่
ลงไปเลยแต่ผมต้องลง
ลงเดี๋ยวพวกแทงถ้าอยู่เพื่อไทยเดี๋ยวก็โดนพลังประชารัฐแทง พอไปอยู่โดดไปอยู่พลังประชารัฐประชาชนก็เกลียด เนี่ยเลี้ยงควายอยู่บ้านดีกว่า
ได้ไปว่าเนี่ย
ตีไก่ดีกว่าสนามเปิดแล้วเราต้องลุยตีไก่แล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดือนหนึ่งเดือนตีครั้งพอแล้ว แต่ถ้าการเมืองลงไปเล่นเดี๋ยว
รู้เรื่อง
โดนแทงยับเลย
ใครจะกล้าแทงไง
โอ้โหไม่อยู่อย่างนี้ดีกว่าพี่สบายด้วยเพาะไก่เตะไก่ตีไก่เสาร์อาทิตย์เราไปชนไก่ดีกว่าอาชีพเรา
นี่พอเป็นแล้วไปไม่ได้เลยใช่ไหม
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไปเดี๋ยวไปโดนถ่ายรูปเวรเลย
ผิดกฎไหมครับพี่ถ้าเราไป
มันมองมันน่าจะไม่ดีนะ
เข้าสนาม ครับ
น่าจะไม่ดี น่าจะไม่ดีแล้วได้คู่เปล่าได้คู่เปล่า
เดี๋ยว ไม่ได้เขาไม่เอาเราอีกแล้ว เมื่อคืนมายกเลิก แต่ก็ค่อยๆดูครับพี่ มีเพิ่งซื้อเข้ามา3ตัวกตีได้แรงอยู่สนุกสนานเปิดศักราช
มันจะได้สนุกเลยแล้ว
ปี 65
มีพม่าตีพม่ามั้งเปล่ากระชับมิตร
พม่าตีพ